แร็ปเปอร์สาว งานเข้าถูกหมายเรียกดาราคอลเอ้าท์ เจ้าตัวตอกกลับทันควัน เรียกได้ว่าทำเอาแฮชแท็กบนโลกทวิตเตอร์พุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งสำหรับแฮชแท็ก Save มะลิ หลังจากที่ทางด้านเจ้าตัวอย่างแร็ปเปอร์สาวมะลิ ดนุภา คณาธีรกุล โดนหมายเรียกหลังจากออกมาคอลเอ้าท์ หลังจากที่ทางด้านของนายสนธิญา สวัสดี ยื่นขอตำรวจนครบาลตั้งคณะกรรมการกำกับตรวจสอบ กรณีดารา นักร้องกว่า ยี่สิบ คน ซึ่งปรากฏภาพมะลิเจ้าของเพลงพักก่อน สุดปัง ปรากฏอยู่ในภาพด้วย ก่อนที่ในเวลาต่อมานั้นโลกออนไลน์อย่างทวิตเตอร์ออกมาช่วยกัน Save มะลิ จนส่งผลให้แฮชแท็ก Save มะลิติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนโลกทวิตเตอร์ทันที โดยล่าสุดจากการไปตรวจสอบนั้นแฮชแท็ก Save มะลิได้มีความนิยมพุ่งสูงเกินกว่า หนึ่ง ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งช่วงเย็นของวันเดียวกัน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มะลิได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์ภาพของตัวเองในอินสตาแกรมพร้อมข้อความว่า เอารูปนี้นะคะ สวย พร้อมติดแฮชแท็ก Save มะลิ จนมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อย่างถล่มทลาย